เจอรถไหมมึงว่ากูจะเจอรถกูไหมไอ้สัตว์ กูว่าไม่เจอไอ้เหี้ย แล้วแม่งเอามาแม่ง จะมาแข่งกับพี่โอมพี่โอมแล้วพี่โอมรู้ไหมเนี่ย ใช่เหรอ เออมันบอกมันจะเอารถมาแข่งกับพี่โอมเว้ย เดี๋ยวมันตามหาแม่งนี่ไม่ใช่เอารถกูไปอีกที่หายหมดเลยเลยวะ โอ้โหหัวจะปวดเลย อันไง เฮ้ย เค อาร์ นั่นดิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถพี่โอมว่ะ
เฮ้ยไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยไม่เห็นว่ะ กูพูดเล่นนะเว้ยเมื่อกี้
ฮะ
กูพูดเล่นนะเว้ยไอ้เหี้ย
แต่มัน
ไม่เห็นจริง
เอ๊ะถามก่อนถามก่อนถามก่อน ต้นรถพี่ล่ะ
มาแต่ไหนอะไรยังไงนี่ฮะ
มาตามหารถ
คันไหน
เค อาร์ พี่ ทำไมเห็นแต่พี่รถพี่โอม
อันนู้นนู้นหรือเปล่าเขียวๆน่ะ
อันนั้นรถพี่โอม
เฮ้ยเอาเนี่ย เอาเนอะว่ารถพี่
เอา เอา
เอาละ เอาละ ว่าของแท้
เฮ้ยอ้อย
อ่ะ
รถพี่
รู้เหมือนกันเนี่ยพี่ออยทำรถลงมาทำรถก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ดาว มันไปขโมยรถพี่กับไอ้จอบมา
อ้าวใช่เนี่ย
เออเออไม่ใช่แล้วมันตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยวพี่
เมื่อวานเห็นแต่ตอนตอนเช้าไม่เห็น
มันคืออะไรนี่
พัดลมก่อนไปมัน
เช้าไม่เห็นบ่ายมาก็ไม่เห็น
แล้วรถกูไปไหน
ต้องไปตามมาเลย รถพี่ด้วย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแหละ อะไรอีกแล้ว
โอเคครับกลับมาดีครับเดี๋ยวยังเอามาได้แน่นะครับเดี๋ยวจะไปขี่เลยไอ้ดูนะครับไปขี่ยังไงครับโอ้ยจับมาขี่รถนะครับเว้ยผมก็จะพาจับมาขี่รถนะครับเพราะว่าผมก็เสี้ยนคันเร่งเมื่อเอามันมาทำไม
มันบอกว่ามันอยากมาปล่อยมือ
เอากู ไม่กูมาเตือนพวกมึงไงพวกมึงขโมยรถพี่แกมาเดี๋ยวพี่แกก็ว่ากูบอกแล้วก็มาคุมเผื่อรถกี้แกพังไง
เออแล้วมึงอยากมาด้วยกูทำไม
โอ้อะไรวะไอ้จอบวันนี้กูจะพาให้มึงขี่รถให้ได้เลย
Okay.
แต่ตอนเนี้ยมันติดอยู่ตรงว่ากูไม่กล้าออก เค อาร์
มึงกระโปรง
ไม่ใช่มากระโปรงเว้ย
เรายังไม่ค่อยขับ
มึงมึงคิดอย่างงี้มึงเคยเห็นหนังกระติกไหม พอเวลามันปล่อยปุ๊บมันไปเลยใช่ไหมเหมือนเลยเหมือนกันเลยแล้วมันกระชากแบบเวทเข้าใจไหม
มึงรอใคร
อ่ะมึงอย่าพูดขิงกันเถอะเดี๋ยว
รอตำรวจมาคุบเหรอ
แล้วเออหลวมมาจับ
เดี๋ยวกูปล่อยให้อะ
เอาได้ วันนี้กูจะให้มึงขี่ให้ได้เลยจอบ ว่ากูเป็นห่วงมึงกูอยากให้มึงเก่ง มา รอได้ปะ โอ้ยจอบขับรอได้ป่ะจอบ ขับอะไรแรงแท้
ขับเบาๆเลย
ขับเบาๆหน่อย อันนี้คือที่ ที่สายจิวซีซั่นสองมาใช่ไหม
ไม่ลอยพวกกู
โอ้โห ดับก่อนดับก่อนเดี๋ยวกูจะบอกเทคนิค เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเป็นวันนี้กูจะเป็นแบบเหมือนโค้ชอ่ะเข้าใจไหม
ไว้เนาะ
บอกโชว์กูดิ
โคตรแบบควาย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอธิบายก่อน
โอเค
โค้ชแบบควายเออเออเนี่ยพูดถูกเออยอมรับ ไม่คือสองจังหวะน่ะมันเป็นรถที่แบบ ต้นน่ะต้นมันแรงอ่ะแต่แต่ปลายอ่ะมันแล้วแต่คนไล่อ่ะเนาะ ไอ้นี้มันติดตรงที่ว่า ไม่เซียนจริงกูว่าขับไม่ได้ว่ะคือมันต้องซ้อมไปแบบ ซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบ วันสองวันอยากขับมาจับเลยเนี่ย มึงว่าตายไหม
มึงอาจจะตาย
ไม่กูถามว่าถ้าคนไม่เป็นอ่ะตายไหม
กูว่าตาย
แล้วมึงอ่ะ
ครับนี่กูบอกเลย
มึงจะพูดเถอะ
ตายไหมล่ะ
ว่าตายว่ะ
กูก็ตาย
มึงลอง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเหมือนแบบขยี้มดอ่ะเห็นไหม
อืมขยี้มุด
มันขยี้อ่ะ
เออขยี้จัดเลยเหี้ย
พี่แกจะไม่ด่าจริงไหมนี่
กู
แล้วมึงจะมาด้วยพวกกูทำไม
ก็มาเตือนไงก็มาบอกเผื่อ
มันหนักรถ
เอาก็มาบอกไงเป็นห่วงไงเดี๋ยวโดนด่าอีก
ไม่ต้องการเสียเวลา
อืม
กูบอกแล้วนี่
ก็ ลุยกันเลย
อันนี้บอกแล้วนี่ไม่ฟังก็แล้วแต่โดนพี่แกด่าก็ไม่รู้เรื่อง
เออเพราะว่าพี่อม
รถมัน
แก
บาทสองบาทด้วยรถมันแพง
รถมันก็
แกมันตัง
สองแสนเองหาเออมันแค่แบบจิ๊บจิ๊บของเศษตังในบัญชีกูอะไรเงี้ย
แล้วแต่ละกันนี่
อืม
ไอ้จอบมันขิงใส่มึงว่ะ
เออ
เห็นมึงขี่กันว่ะมาดิ
มาดูกูออกให้ดูเลย แต่ถ้ากูล้ม ช่วยมารับกูด้วย
ไม่
ไม่ใช่นั่งดูเฉยๆไอ้เหี้ย มา
โง่ไงถ้ามึงล้ม
เดี๋ยวกูออกให้ดูก่อนหนึ่งที
เออมา
โอ้
โอ้
ใจ
โอ้
โง่
เอาไอ้เหี้ยดิด่ากู โอ้
เฮ้ยสตาร์ทแบบนี้ไม่ได้เพื่อนมันต้องแบบเหมือนแบบสตาร์ทรถสนามมาเพื่อนถูกปะ
ควายโง่
ถูกว่ะ
ใช่เพื่อน ไปเพื่อนโชว์ไปหนึ่งที โชคดีนะเพื่อน
ลองเทสสอบ
มากันทำเหี้ยอะไรกัน กูก็โดนด่า
เอาลงไปไกลดิ
กูจะจอดตรงไหนก็ได้
มันขวางทาง มึงดูมึงดูมึงดูคนโหดอย่างกูไว้
นี่มันทางของพี่
ด่า ไม่ปัญญาหอยโง่
โอ้ย เหี้ย
ขับโง่จังวะ
เออว่ะกูเห็นไอ้บุณมีขับยังลอยดิกูอยากเห็นไอ้จอบขับว่ามันจะกระจุยกระจายแค่ไหนวะ
เห็นไหม ไม่คืออ่ามันถ้าจอบขับกูว่า ไม่เป็นห่วงเป็นห่วงมันไงเพราะว่ารถมัน
ใช่อยู่
แรงกระชากมันแบบมหาศาลอ่ะ คือ
ว่า
แบบมหาศาลโคตรๆอ่ะ
ใช่มึงรักมันจริงไหมนี่มึงเป็นห่วงมัน
เป็นห่วงแล้ว
จุ๊บโชว์ดิ
น้องจุ๊บ
อ่า
หรือเยี่ยขี้เดียดกูก็บอกตรง
ไม่ได้จีเดียวเนาะ
นี่
ไอ้พวกฟันไม่แปลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงพูดไป
นี่ รถคันนี้นะคือเลียคลัตช์มากเกินไป ก็ไม่ดีปล่อยคลัตช์มากเกินไปก็ไม่ดีมันต้องแบบหาระยะคลัตช์แบบที่พอดีพอดีอ่ะแล้วก็รอบรอบที่แบบหน้าออกอ่ะแม่ก็กอรอบไปก็ได้แปะ แล้วก็
แล้วเองจะเอาคันนี้มาทำไมวะ
ก็เอามาให้เองขับไง
ว่ารอบหน้าเรา
เอารถพี่โอมมาเลยไหมล่ะ
ว่ารอบหน้า แอล เอส กับ แอล เอส นะ
แบบเนี้ย
น้ำเงินกับแดง
กูจะแทงให้มิด
เฮ้ย เอา
ว่าลุยกันเลยปะ
เอาอาวันพี่โอม
อะ
มากูเอง
ลองลองลองขับดูอะไรอันนี้คือแบบลองให้ขับนะเว้ยอย่า
เลย เออ
อย่าขับแรงนะเว้ยเดี๋ยวตายโหงอะไรเงี้ย
จริงเพื่อน
เดี๋ยวตายหายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อขับไปดิ
เอ้ยเอาอ่ะ
เย้พี่จอบคน มามาออกตรงกลางๆเพราะว่าเดี๋ยวรถมันเป๋ไง
เออเป๋เข้าเสาไฟฟ้าอะไรอย่างงี้
เป๋เข้าเสาไฟฟ้าตายห่า
เดี๋ยวฟันเฉาะอีก
เวลาเวลารอบมันมาอย่าเวอเข้าใจไหม ไม่งั้นถ้าถ้ารอบมันมาแล้วรู้ว่าเอารถไม่อยู่ไม่ต้องมึนไม่ต้องมึน ถ้ารู้ว่าเอารถไม่อยู่คือผ่อนคันเร่ง แม่งก็ปล่อยคัดปล่อยปล่อยคันเร่งเลยแต่มือต้องอยู่ในแฮนด์
เอาเลยไหม
โอเคลองดู เย้
เป็นไง เป็นไงมันขับ
ถือว่าได้อยู่แต่มันแบบบอกให้มันลองเกียร์เดียวมันจะลองอะไรสองเกียร์ปะ
มันโง่ไอ้นี่
เนาะ
ใช่
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับการขี่เมื่อกี้ยังไง
แรง
แรงแล้วก็
อืม ตกรถอย่างเดียวเลย
จับไว้แน่นๆพยายามจับไว้แบบ
โอเค
จับไว้แบบแน่นๆน่ะเข้าใจไหมคืออย่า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 แรง เข้าใจไหมเพราะว่ามันรถแบบมันอันตราย อย่างหนึ่งมันก็ตัวเล็กด้วยมันต้องมี
ใช่
ใช่
ความโตไปอีก
เอามึงลอง
สองร้อยปี
เอาเลยเอา
มา
ก็เหมือนที่กูพูดแหละรถไม่ใช่บาทสองบาทเนาะ
มึงจะขับเหรอ
ใช่ไม่ใช่บาทสองบาทบอกแบบ
ล้มไปไม่คุ้มด้วย
ว่ารถคันนี้กูว่าขับ
แบบเอาเอามาไม่ได้บอกพี่แกด้วย
ขับคนละรอบแล้วมึงเอาคันนั้นบ้าง
A few moments later.
เฮ้ยมันได้ยินเสียงมันปะ เฮ้ยกูว่าใช่ว่ะไอ้จอย ได้ยินเสียงมันปะ ใช่ไหม ไปดูดิไปดูดิ ไอเด็กพวกนี้ คือเราพูดปกติไม่ได้แล้วกูต้องตีแม่มแรงจริง
ไม่ได้แล้วอ่ะเออไม่ได้แล้ว
ต้องฟาดด้วยไม้เรียว ใช่ปะวะ เฮ้ยเขียวเขียว ใช่เลยว่ะกำลังเลยว่ะ โอ้เอ้ยเอ้ยหลบดิหลบดิหลบนั่นไงมันนั่นไงมัน ไอ้สอง เออไม่ต้องหลบนะ เหี้ย นี่แหละมัน
เขาพี่แกมาเราจะไม่กระทืบวะแกจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้
แกไม่น่ารู้เอ้ยแต่ว่าแกมาบ่อยนะเพราะตรงนี้มันเป็นซีซั่นสอง
เออ เออ ที่ซ้อมซีซั่นสอง
พี่วันนี้
อืม
เฮ้ยขนลุกเลยว่ะ
ว่าวันนี้ ว่าวันนี้แกจะ
เฮ้ย
เออ
พาพาพวกนั้นมาซ้อม
เออว่ะ พูดถึงแกขนลุกเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ขนลุก
กูเสียวไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนาะ
เลยสัตว์
กูเสียวไอ้เหี้ย
เสียวชิบหาย
กูแบบกูไม่กูกลัวโดน โดนโดนด่าอะไรเงี้ย
เออว่ะ เออปะมึง
กูกลัวโดนกระทืบมากกว่าว่ะ
ลองออกให้ดูดิ
มึงอะไร
แม่งเจ็บขาไอ้เหี้ยแม่งโคตรเจ็บอ่ะ นี่เดี๋ยวดูพี่ขี่นะน้อง
เบิร์นยางโชว์กูหน่อยดิ
เราต้องแรกเมินยางเมินยาง พอได้เหี้ยกูกลัวไอ้สัตว์
เดี๋ยวยางแตกมันกูอีก
เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน
โอ้ยมานี่เดี๋ยวกูขับไปดูมา
ไปดิเหี้ยเอาแม่งดีแม่ง เฮ้ย
ไม่เฮ้ยเฮ้ย
คุณมี คุณมีดูหลังมึงดูข้างหลัง
เฮ้ยมันมี
คุณมีมึงดูข้างหลัง
ใครวะ
เฮ้ยเหี้ยเอา
ใคร
พี่อามมึงดูอ่ะ
แม่งเลยนะ
ใช่เหรอเฮ้ยพี่ เฮ้ย
อื
อย่าวิ่ง
ม
ไอ้เหี้ย
ไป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 
ไวจริง
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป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 เฮ้ย
มาเร็ว
แกมาแล้วขับขับเองไป
เหี้ยแม่ง แม่งปล่อยไว้ไม่ได้เลยไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งไอ้ครับ
เฮ้ยบุณมีขึ้นรถบุณมี เฮ้ยสตาร์ทรถยังไงกูขับรถไม่เป็นเฮ้ยพี่อาร์มจะไล่แล้วเฮ้ยพี่อาร์ม
เร็ว
เฮ้ยไปเลย
เร็วไปเลยไปเลย
ไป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 เลยไป เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย ไปไปไป
ไปทางนี้ไปทางนี้
เฮ้ยแกถือไม้มาว่ะ
ทางนี้
ไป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 
นี่อะไรของพวกเราวะเนี่ย